สวัสดีครับพี่ๆแฟนเพจชาว Mirage ทุกท่านพบกับผมช่างตุ่นอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมอยู่กับนี่ครับเป็น Mazda 2 นะครับคันนี้เป็น Mazda 2 5 ประตูนะครับ มาติดชุดอะไรกันบ้างเดี๋ยวผมจะพาไปแนะนำสินค้าก่อนเลยนะครับ อันดับแรกนะครับ เริ่มจาก Head Unit อันนี้ก็คือจะเป็น interface นะครับที่เข้ากับ Mazda ได้นั่นเองก็คือจะเป็นกล่องนะครับ แล้วก็เป็นชุดปลั๊กสำเร็จทั้งหมดนะครับ ก็อันนี้เดี๋ยวให้ดูของกันก่อนนะครับ เดี๋ยวตอนติดตั้งเสร็จแล้วเราก็คงจะไปดูกันก็เป็น Android เหมือนเดิมนะครับ นี่ดีกว่าครับ มาในส่วนของเครื่องเสียงที่เป็นไฮไลท์กันนะครับ เนื่องจากคันนี้เนี่ยเป็นวิทยุเดิมซึ่งลำโพง Groundzero ตัวนี้นะครับถือว่าเป็นรุ่นเปลือกไม้ที่ให้คุณภาพเสียงที่ดีแล้วไม่กินวัตต์ด้วยนะครับ แล้วก็ตามมาด้วยลำโพงนี่ครับเข้าชุดกันได้ดี Mix and Match นั่นคือ Mercury C-60 ของเรานะครับ แล้วก็นี่ครับชั่วโมงนี้ครับไม่มีอะไรดัง เขาเรียกว่ากระแสแรงไปกว่านี้อีกแล้ว นี่คือ sub หลุม Mercury M150 ของเรานั่นเองนะครับ ซึ่งตัวนี้ผมขอบอกได้เลยนะครับ เป็น sub หลุมที่ให้ dynamic และให้เบสเนี่ยลึก เขาเรียกว่าโอ้โหไม่แทบจะไม่ต้องตีตู้เลยนะครับ แล้ว amp ของเขาเนี่ยกำลังวัตต์ถือว่า match กับ sub ตัวนี้มาก แล้วก็ซ่อนไปในหลุมยางอะไหล่ทุกอย่างจะดูเหมือนเดิมไม่ต้องมานั่งตีตู้อีกต่อไปแล้วนะครับ แล้วก็นี่ครับคันนี้ไฮไลท์ยิ่งกว่านั้นนะครับ ตามผมมาดูนี่ตอนนี้ช่างกำลังทำการ damp นะครับ เพื่อให้รถเนี่ยครับลดแรงสะท้านจาก vibration ต่างๆนะครับนี่ครับกำลังรื้อกันแบบนี้เลยนะครับ นะครับถ้าเจ้าของเห็นไม่รู้จะตื่นตาตื่นใจขนาดไหนแล้วเนี่ยเนาะ <laughs> นี่ครับลองมาดูใกล้ๆกันครับ ลักษณะของ damp รุ่นใหม่ๆเดี๋ยวนี้นะครับ ข้อดีคืออันนี้ของเราเนี่ยจะเป็นฟอยล์นะครับ แล้วนี่เห็นไหมฮะช่างเขาพยายามที่จะรีดเพื่อให้เข้าไปกับเนื้อเหล็กนะครับ ซึ่งเราลองเคาะปุ๊บเนี่ยคุณภาพของเหล็กเนี่ยมันจะแน่นขึ้น ซึ่งจริงๆแล้วศูนย์เนี่ยมีให้มาแล้ว แต่ว่าให้เป็นบางจุดนะครับ แต่ถ้าลูกค้าต้องการความเงียบที่มากขึ้นเนี่ย ต้อง damp ทั้งคันแบบนี้เลย แล้วคุณจะติดใจนะครับ ซึ่งผมเคยบอกลูกค้าหลายคนเลยว่า ใครเนี่ยที่เคยขับรถ damp ทั้งคันแล้วนะ พอไปซื้อรถใหม่เนี่ยโอ้โหแทบจะเห็น feeling ที่แตกต่างมากๆเลยนะครับ โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวผมคง present คร่าวๆไว้เท่านี้ แล้วเดี๋ยวติดตั้งเสร็จผมพาไปฟังเสียงอีกทีครับว่าคุณภาพเสียงจะดีกว่าเดิมขนาดไหนครับผม โอเคครับแล้วตอนนี้ทีมช่างของผมก็ damp เสร็จเรียบร้อยแล้วครับนี่ก็คือการปู damp ที่พื้นทั้งหมดนะครับซึ่งเราก็สอดเข้าไปถึงใต้พรมลึกๆข้างในนี้ทั้งหมดเลยนะครับนี่ครับ นะครับก็พยายามดันให้สูงที่สุดนะครับเพื่อให้คุณภาพเสียงในการ ลดสัญญาณเสียงจากนอกรถให้มากที่สุดนะครับแล้วก็ตามมาดูกันครับนี่คืออันนี้ก็กำลังติดตั้ง interface นะครับซึ่งนี่ครับ <coughs> ปลั๊กนะครับจะเป็นปลั๊กสำเร็จทั้งหมดนะครับนี่เดี๋ยวผมถอดมาให้ดู เดี๋ยวนะ <coughs> เขาเสียบไปแล้ว มันต้องถอดบางอย่างนะครับพวกสาย LVDS ก็คือสายภาพต่างๆนะครับก็คือแค่เสียบเข้าไปเองนะครับเดี๋ยวผมดึงปลั๊กออกมาให้ดู นะครับอ๋อมันจะติดกล่องนิดนึง นะครับ นี่ครับผม นี่นะครับทุกอย่างจะเป็นปลั๊กซ็อกเก็ตอย่างนี้เลยนะครับนี่ครับเราก็แค่เห็นไหมฮะมันจะเป็นชุดวายแบบนี้แล้วก็เสียบเข้าไปนะครับนี่ครับก็เป็นปลั๊กสำเร็จนะครับแล้วก็เสียบเข้าวนเข้าไปที่จอด้านหลังตูดเลยนะครับเดี๋ยวให้ตากล้อง short cut แล้วเดี๋ยวอ้อมมาดูด้านหลังนี่อีกทีว่ามันเสียบเข้าไปยังไงและนี่ครับก็คือเราก็จะวนชุดปลั๊กเดิมนะครับแล้วก็เสียบเข้าไปตรงนี้แบบนี้เลยนะครับ2ปลั๊ก แค่นั้นเองครับไม่ต้องตัดต่ออะไรนะครับเพราะฉะนั้นถ้าระบบมีปัญหาสามารถ repair กับระบบเดิมได้ทั้งหมดเลยนะครับ โอเค เรียบร้อย โอเคครับแล้วเป็นยังไงครับคุณผู้ชมครับหลังจากที่ได้ชมงานติดตั้งของรถคันนี้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้รถคันนี้ก็ประกอบกับเสร็จทุกอย่างแล้วนะครับโอเคอันดับแรกผมคงไม่ต้องพูดอะไรเยอะแยะมาฟังเสียงก่อนเลยนะครับโอเค ไปฟังเสียงกันเลยนะครับนี่ก็คือเพลงฮิต ติดชาร์ตของเรานะครับเอาแค่ไม่เกิน25วิ นะครับหลังจากที่ได้เปลี่ยนชุดลำโพงนะครับแล้วก็ใส่ซับหลุม รายละเอียดเสียงแหลมนะครับที่ถูกยกขึ้นมาจากข้างบนนะครับทำให้คุณภาพเสียงเนี่ยไม่อั้นอยู่ข้างล่างนะครับ เสียงใสมากเลยนะครับนะฮะตำแหน่งติด tweeter แบบนั้นเลย ผมนั่งฟังอยู่นี่คือเวทีลอยขึ้นมาอยู่บน dashboard ทั้งหมดเลยนะครับ อ่ะลองไปฟังอีกเพลงหนึ่งครับ ลองดูเบสครับ sub หลุม Mercury โอ้โหหนักแน่นสะใจมากๆยิ่งรถเป็น5ประตูแล้วเล็กๆแบบนี้ด้วยนะครับถือว่าเบสเข้ารถได้ดีมากเลยทีเดียว โอ้โหประทับใจผมมากครับสำหรับเสียงคันนี้โอเคครับแล้วยังมีในส่วนของงานติดตั้งอีกหนึ่งอย่างนี่ก็คือระบบ Interface Android นั่นเองนะครับซึ่งอันนี้ผมคงรีวิวว่าคันนี้ใส่เป็น interface แบบนี้ได้นะครับคงไม่เจาะลึกของ detail Android แล้วนะครับอันดับแรกก็นะครับไปที่ AVX แล้วเราก็กด Navi ตรง iDrive ของเราค้างไว้นะครับระบบปฏิบัติการ Android ของ Mazda ก็จะเข้ามาแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ทัชสกรีนที่จอแบบนี้ได้เลยนะครับไม่ว่าเราจะต้องการจะเล่นแผนที่นะครับ YouTube นะครับ Spotify นะครับ JOOX หรือ อะไรก็แล้วแต่ที่เราถนัดในการใช้เกี่ยวกับ Android นั่นเองนะครับแล้วก็คันนี้ก็ยังเพิ่มในส่วนของกล้องถอยหลังครับแต่อ๋อคันนี้ไม่ได้เพิ่มครับโทษพี่คันนี้รุ่นใหม่มีกล้องรอบคันมาจากโรงงานเลยโอ้โหก็ยังใช้งานได้ปกติทุกอย่างนะครับโอเคนะครับก็คันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการ damp ทั้งคันกับ Mazda 2 ตัวใหม่ 5 ประตูแบบนี้ชุดเครื่องเสียงแบบนี้นะครับลงตัวกับรถรุ่นนี้มากๆเลยช่างตุ่นฝากไว้นะครับติดตั้งไม่ยากเข้าหลุมที่เดิมลำโพงเข้าช่องเดิมนะครับโอเคก็คันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวก็คงรอลูกค้ามารับนะครับแล้วเดี๋ยวก็ให้ฝ่ายขายแนะนำไปสำหรับช่างตุ่นก็คงจะฝากไว้เท่านี้นะครับสำหรับใครที่มีรถรุ่นนี้นะครับอยากจะติดตั้งแบบนี้สอบถามกันเข้ามาได้นะครับที่แฟนเพจมิลาดของเรานั่นเองหรือ LINE แอดต่างๆนะครับเดี๋ยวเขาจะขึ้น ทางช่องทางติดต่อไว้ให้ด้านล่างของคลิปนี้นะครับวันนี้ช่างตุ่นขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ